สวัสดีครับอาจารย์ปอนโตโยต้านะครับก่อนไปประชุม จะพาทุกท่านมาชม การรีวิวการตรวจรับรถ ภายนอกของเจ้า Toyota Corolla Altis HEV Premium คันนี้นะครับว่า เราจะต้องตรวจอะไรบ้างณวันที่เรารับรถนะครับก็คือ ตรวจสอบภายนอกนะครับ ตรวจสอบรอบคันนะครับตรวจสอบไฟส่องสว่างรอบคัน ตรวจสอบภายในนะครับ ก่อนที่เราจะเซ็นเอกสารรับรถนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มตรวจรถภายนอกกันเลย ไฟหน้านะครับจะเป็น LED นะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime ครับส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เช่นกัน นะครับ คิ้ว โครเมียมครอบไฟตัดหมอก กระจังหน้าแบบ ดีไซน์ใหม่นะครับแบบโพลีกอนนะครับ ดูตรงโลโก้นะครับ Toyota Safety Sense นะครับจะเป็นโลโก้แก้วนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense มาแล้วก็ เป็น โลโก้สีฟ้านั่นคือสัญลักษณ์ของ HEV นะครับ มาดู ตรวจสภาพ ล้อยางกันนะครับ เป็นยางขนาด 225 45 นะครับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับล้ออลลอยเป็น สี two-tone กระจกบังลมหน้านะครับเป็นแบบ acoustic glass ลดเสียงรบกวน นะครับ กล้อง monocular นะครับ เพื่อตรวจจับวัตถุ ด้านหน้ารถ กระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวมาด้วย ในตัวนี้ ต่อด้วย แพ็กเกจ Smart Entry นะครับ การล็อกรถจะมีขีด2ขีดตัวนี้ ส่วนการเข้ารถนะครับกุญแจจะต้องอยู่กับตัวนะครับแล้วก็ ล้วงมือเข้าไป เปิดเรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับกระจกพับเก็บอัตโนมัติ ส่วนสัญลักษณ์ ที่อยู่กระจกมองข้างมีรถ2คัน ก็คือ Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ในขณะที่ เราวิ่งความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อมีรถมาด้านข้างซ้ายและขวา จะมีไฟเตือน อีกหนึ่งระบบก็คือระบบ RCTA นะครับหรือ Rear Cross Traffic Alert ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ นะครับเมื่อมีรถ ตัดด้านหลังในขณะที่เราถอยออกก็จะมี ไฟเตือนพร้อมเสียงสัญญาณ ระบบ รองรับ ช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อ เรามาดู ถังน้ำมันกัน ถังน้ำมันของ HEV บรรจุได้ 43 ลิตร น้ำมันเติม ค่าออกเทน E20 หรือ แก๊สโซฮอล์91 กระจกบานหลังมาพร้อมกับขดลวดไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เพื่อเพิ่มความมองเห็น ระยะไกล เมื่อรถมาด้านท้าย ตรวจสอบไฟท้ายกันนะครับไฟท้าย เป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ โลโก้ครบ Corolla Altis และ Hybrid ส่วนเซ็นเซอร์ถอยนะครับจะมี 2 จุดมาพร้อมกับรถเลย แบบฝังติดกันชน โลโก้แบบ HEV คราวนี้เรามาดูด้านท้ายห้องสัมภาระ ด้านท้ายนะครับ เราตรวจอุปกรณ์ว่าเราครบไหมนะครับ ก็เปิดดูเครื่องมือก็ต้องมีแม่แรง หูลาก บล็อกขันล้อน็อตล้อนะครับ แล้วก็ที่หมุนแม่แรง ลึกลงไปอีก ก็จะมี ยางอะไหล่นะครับแบบ temporary นะครับ ยางจะเล็กหน่อยนะครับ เพื่อใช้ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ และจำกัดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องปิดสำหรับหูลากรถ ที่ให้ดูเมื่อสักครู่ นะครับสำหรับรถสไลด์รถลากนะครับเปิดฝาด้วยเครื่องมือด้านใน และ ใช้สายเกี่ยวนะครับลากขึ้นรถสไลด์รถ ลากนะครับ ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนป้ายบอกนะครับสัญลักษณ์การเติมลมยาง นะครับของเราอยู่ที่ล้อขนาด 17 นิ้วก็คือด้านบน นะครับ ล้อหน้าอยู่ที่ 33 ปอนด์นะครับล้อหลังอยู่ที่ 30 นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนขับรถเร็วนะครับก็เพิ่ม แรงดันลมยางไปอีกสัก 2-3 ปอนด์นะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ นะครับ ป้ายจะอยู่ที่ฝั่ง คนขับนะครับบริเวณประตูหน้าด้านขวา อย่างที่บอกนะครับ EP นี้นะครับ จะ แนะนำ การตรวจรถภายนอกก่อนเพราะว่ามันจะยาวนะครับ ถ้าใครเบื่อก็คือเปิด เสียงฟังไปก่อนนะครับว่าการแนะนำการตรวจ รถรอบคันภายนอกและ การใช้งานเบื้องต้นภายนอกทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเปิดฝากระโปรงนะครับที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนด้านนี้ จะเป็น เปิดฝากระโปรงท้าย และ เปิดฝาถังน้ำมัน เรามาดูวิธีการเข้ารถกันนะครับกรณีแรกที่กุญแจรีโมทนะครับหรือรีโมทอยู่กับตัวนะครับเราก็เข้ารถโดยการ เปิดอย่างนี้เข้ารถนะครับ กระจกก็จะพับออก นะครับ และล็อกรถโดยการแตะที่ปุ่ม Smart Entry นะครับที่มี2ขีด อันนี้เป็นการเปิดรถและล็อกรถ นะครับ คราวนี้เรามาดู การใช้รีโมทระยะไกลนะครับที่เราอยู่ไกลๆแล้วเราจะเปิดรถ ก็กดปุ่ม Unlock นะครับ กระจกก็จะเปิดให้นะครับ เราก็จะทราบได้ว่ารถกำลังเปิดอยู่ และก็ปุ่มล็อกรถนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะ เปิดฝากระโปรงท้าย นะครับโดยที่ เราอาจจะถือของหรืออาจจะไม่สะดวก ฝากระโปรงท้ายเปิดอยู่ทางนู้นครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับขออนุญาตไม่ทดลองนะครับ ค่อนข้างเสียงดัง เรากดหารถ จอดรถอยู่ในห้างเอ๊ะเราจอดชั้นไหนเนาะกดแช่ไว้1 2 3มันก็จะมีเสียงดังปี๊บปี๊บปี๊บนะครับ เราก็จะทราบว่ารถเราจอดอยู่นะครับ ตรงไหนนอนะครับ อันนี้เป็นการ แนะนำ การใช้รีโมท นะครับในการเข้าออก รถยนต์ Corolla Altis HEV Premium คราวนี้ จะมาตรวจสอบ ภายในห้องเครื่องกันบ้าง ว่ามีอุปกรณ์อะไร ผิดปกติไหม ใช้วิธีสอดมือ ง่ายๆนะครับ สอดมือแล้วกระดก ก็เปิดได้แล้วง่ายๆนะครับ ที่ล็อก ค้ำฝากระโปรงหน้า นะครับ จะอยู่ตรงนี้ เราก็มาตรวจนะครับ ระบบคูลแลนต์นะครับน้ำยาหล่อเย็น มาตรวจ น้ำ ฉีดกระจก ดูระดับน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ความพร้อมต่างๆนะครับ ดูการวัดน้ำมันเครื่อง ถ้าสมบูรณ์แล้วก็สามารถปิดได้นะครับ สุดท้ายแล้ว เจ้า Toyota Corolla Altis HEV Premium คันนี้ที่เราตรวจสภาพก่อนส่งมอบรอบคันกัน อยู่ที่ 1,900,000 บาท กับสี Celestine Grey Metallic เอาละครับสำหรับคลิปแรกในการรีวิวตรวจรับรถภายนอกนะครับ กับเจ้า Toyota Corolla Altis HEV รุ่น Premium คันนี้นะครับ ว่าเราจะต้องตรวจสอบภายนอกไฟส่องสว่างนะครับความพร้อมของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารสำหรับคลิปถัดไปครับ ก็เรามาสรุปกันประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ไปพบกับคลิปที่ 2 EP 2 ต่อไป ขอบคุณครับที่ติดตาม